สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ
เป็นในผู้คนไปคือว่าไปเที่ยววงสองเป็น
โอ้ยวงสองเขากำลังตั้งเวทีตั้งห้านไปเที่ยวปุ๊บไปพ่อไอ้ลุงปิยะพ่อทีมคอนวอยพ่อผู้จัด เฮกันตึมๆอยู่ฟังพุ่น
เออ
เพียงไง
เอาเขาก็เฮกันมวนกรุบอะเนาะไอ้ฟังพุ่นเนาะ
คือสิมวนท่านนี่มวนก็ได้แหละ
ทั้งนี้ก็มวนกว่านี่ เดี๋ยว ไอ้ยังกับแม่ลาเจ้าคืนกับสิประกาศแข่งกันกับโคศกกันแล้ว
บ่มีครับ
วันนี้
วันนี้ไม่มี
ไม่มีแมวล่าเหรอ
สองเพลงแล้ว
เค้กสองเพลงแล้วก็เงียบเลย
ทำบุญ
โอ้
สามทุ่มรอปุ๊บตุ้มแล้วก็
เล่นเลย
ตึ้ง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 เลย
พี่น้อง ปาติโทปาติโทปาติโทพ่อลูกคู่บุญ
สิไปซื้อ
ยังว่าพ่อปื้ดรองเท้าไหมสุดยอด
อันนี้ก็ราคาหมื่นกว่าครับเออสองหมื่นกว่า
อ่า สองหมื่นกว่า
อันนี้
อันนี้
อันนี้ราคา
อันนี้ที่ราคาบ่ได้
ตีราคาบ่ได้
สิไปซื้อทองต้องกระแพงสองบาทก็เกือบแสนนะโอ้
เอาคือว่าลงวันลง
ลงก็บ่เกินสองร้อยดอก
ว่าวันลงลงสามพันดิเท่า
บ่บ่บ่ถึงดอก
ลงบาทละสามพัน
ทองอะกับมันบาทละสามหมื่นห้าสี่ซื้อ
ไอ้นึกถึงตอนมันสองหมื่นเนาะ
พอซื้อตอนนั้น
ขาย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 กันสี่บาทสี่พัน
พอซื้อมันสิบบาทเนาะ
กันวางสั่น
อยู่อันช่วงมันสองหมื่น
เออ
เจ็ด
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้า
นี่ห้านี่สองสิบสองบาทซื้อ
บัดนี้
มันยังบ่ได้
เราก็ขายเอาเงินมาหมุนตัว
เด้ของขายเอารถเด้ขายเอารถดำเด้
ขายมาขายช่วงนี้เนาะ
ขายตอนนั้นได้สามหมื่นพอได้กำไรอยู่เด้ได้สามหมื่น
สามหมื่นสามบ่
พอดี
ยังก็ได้ ยังยังท้อง
ช่วงนั้นช่วงเราเจ้ารถตั้มมันสามหมื่นสองเนี่ย
ฮะ
สามหมื่นสองอ๋อแต่เสียค่ากำเนิดเสียนะ
เดี๋ยวนี้นั่นซื้อซื้อยังได้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
บ่ต้องเก็บบ่ต้องเก็บบ่ต้องเก็บทองบ่บ่บ่ต้องเก็บเงินเดี๋ยวนี้เก็บทองดีกว่า
โอ้ เสาอยู่ไกลพร้อม
บ่คือเก่าล่ะ
คืนนี้ยังบุล่ะ
แต่ว่าเป็นนำโทรศัพท์คือเป็นนำหยังบุอะไรของมันคือเก่า
ว่าแต่เจ้าไปโพอยู่พุ่นไหม
โคตรใส่
โพอยู่วงสองไหม
เฮ็ดไปเนี่ย
เอาคิดว่าแต่เจ้าสิไป
ลูกสาวผมอยู่นี่เราเฮ็ดไปเนี่ย
ทายก่อน ทายอยู่พุ่นยังค่อยมาพี่ตัว
แต่นี่ผมขอโทษทายอยู่
ข่อยบ่อั่นสอรอคือผู้ลางคนเด้อ
อิหยังก็ว่าไหมว่าไหมว่าไหม
บ่ได้ยิน
<laughs>
เป็นแต่คนหลายบ่มื้อนี้อยู่ฝั่งพุ่น
ไอ โอ้คือคักอยู่ได้คือคักอยู่
กระแสกระแสเป็น เอ้าไม่ใช่อุดรนะไม่ใช่อุดรนะครับ
ไม่ใช่อุดรไม่ใช่อุดรใกล้นิดเดียว
มื้ออื่นก็กลับแล้ว
เขามาตามให้กลับบ้าน เพราะเรามานานเกิน
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้สิบห้ามื้อแล้วครับ
มานานโพดเลย
สิบห้ามื้อแล้ว
มานำกลับบ้าน
มา สิเลยมาอยู่ที่ก่อนแล้วมานี่โดยเฉพาะนี่
สถานที่กับแคบพี่น้องครับ มาแต่เว้นในเด้อนี่ ฟรี งานฟรีครับ มาแต่หัววันหน่อยเด้อมองสันมมีมองอยู่มองเศร้าเลยครับพี่น้องครับ งานฟรีชมฟรี ต้องมาแต่หัววันครับ ไม่งั้นท่านจะไม่มี ที่ขยับ
กลับพอดี ตอนนี้ไม่มีแมวลูกแมวล่าแล้ว ยิ่งผู้ต้มแล้วก็ใส่กันเลยจักว่ายังแต่ดีว่ามันบ่มีบ่มีลิเกบ่มี อันอิหยังคือวัดบางปิ้งเนาะอันนั้นเทั้งหนัง
ปะทะกันเป็นวะ ถ้ามีปะทะกันนี่โอ้ย
อยู่วัดบางปิ้งเทั้งหนังพอผู้จุดตุ้มหนังก็ต้มต้มต้มขึ้นลิเกก็ป้องลิงป้องลิงหมอลำก็
มาแล้วก็ใส่กันว่า
ม่วน แม่นแต่นี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะบรรยากาศใต้ใจก็สิย่างยามพี่ยามน้องแล้วก็สิหาแนวกินนอนตัวบัดนี้
นักดนตรีเรียนน้ำกันเส้นเลย
แล้วแล้วก็สิ
เรียกเรียน
มา
เรียกเรียนเรียกเรียนเลย
มาเสกซาวหางเที่ยก็สิฝากพ่อคำมอดอยู่นี่เสกซาวแล้วก็แล้วเลยสองเพลงเลื่อนลูกสาวสิมาเสกกันแล้วตะนางสองเพลงจบ
เดี๋ยวนางมาเสกกันแล้วเดี๋ยวนางก็มา
มิดจัด อืมแล้วก็มิดจัด
นางกำลังเก็บเห็ด
อุ้งไงเนี่ยเดินหนีหลบเข้าไปคุยกับหลวงพ่อแล้วจะปล่อยให้การประชาสัมพันธ์ทำไมกันเนี่ย
ไปบอวันที่สองน่ะไปบอ
เดี๋ยวปล่อยทีมงานมาแล้วสี่ห้าคน
โอเคเจอกัน สองมีนาเจอกัน
แต่งตัวสวยๆเดี๋ยวมาที่ว่าป่าลอยฟ้าด้วยนะ
เพราะผมจะกลับก่อนสองสามหมื่นอยู่
เอออย่าให้มาเป็นโคศกด้วยเนี่ย
กำลัง
ญาติโยมแฟนคลับ
กำลังสิขายอะเสียบัตรแข็งกลับบาทสองพันใบแล้วก็ขายบัตรแข็งในอันนั้นในอ่า
เขาเป็นเด็กเกสอนราม
ในไลฟ์สด
บรำถวาย
แต่ว่าเพิ่นซอยมาสองสามหมื่นล่ะ
โอ้
เดี๋ยวก็ต้นกล้วย
ซอยขาบัดแข็งอะ
แม่นแต่ว่าบ่ทันได้ขายเด้ออันนี้เพิ่นซอยไม่ซื้อ
อ๋อ
เออ
ต้นกล้วยสามต้น
เขาบอกว่าให้ให้ให้ขายก็เลยว่า ให้มันเสร็จงานลูกสาวก่อน จะมีคนช่วยเยอะเลยคนละสองบัตรสามบัตรเวลาไลฟ์สด
อ่า อ่า อ่า
ให้เข้าบัญชีเข้าบัญชีไปเลย
เออสุดยอด
บัตรละร้อยบัตรละร้อยทำบุญกัน
สุดยอด
ก็คือทำมาได้ทำมารับปุ๊บก็คือไปเก็บหนางานก็ทำบุญหมดเลยทีเนี้ยคือสิได้หลาย
วันที่เท่าไหร่ก็
สองมีนา
สองมีนา
วันอาทิตย์สองมีนาหกแปดลำเพลินโชว์
เก้าอี้การกุศลนะครับ
บ่ได้ซีเรียสว่าคนเสียหลายหรือบ่หลาย
ยังไงก็เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ
ปีนาจองยังไม่
ตอนนี้เขากำลังเดินทางมา
ปีนาได้แล้วว่าไง ปีหกเก้า
แฟนคลับของอุ้ง
ยี่สิบเก้ามีนา
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
หกเก้า จองเรียบร้อยแล้ว
ไกลนะ
เจ็ดศูนย์นี่ระเบียบกำลังต่อรองกันอยู่นี่
โอ้
โอ้ยปู่นี่
ของผมผมคุยกับบอสโจแล้วถ่ายแต่มือ
บอก
ไปขัดคอใครไม่ขัดไปขัด
มือไหน
จัก
ตาผมน่ะทาเงินในกระเป๋าน่ะ
โอ้
แต่ว่า
ครับ
มันห้องอยู่คืออึง
เออบ่แม่นตามือถาเงินบ่
เอา คนที่ทาของเจ้าฝากประชาสัมพันธ์วันที่ยี่แปด
ยี่สิบแปดที่วัดป่า
มกรา
วัดป่าแสงธรรม
แสงธรรมพรหมรังสีโคราช ยี่สิบแปดงานพระป่าสามัคคี
บัตร ใช่ใช่ใช่
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงผาป้าสาวน้อยผาป้าบอสโจผาป้าทีมงานหนึ่ง
บัตรจักบาท
บัตรร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
โอเคเนาะ
ใช่
โดยผู้จัดใจดี
เสี่ยบี้ ไม่ที่จริงเป็นงานหลวงพ่อแต่ว่าหลวงพ่อเหลือโตนว่าขาดทุนรอบก่อนแล้วว่าถ้างั้นบี้ไปทำเอานะ นี่เพราะนั้น FC แฟนคลับของทุกๆช่อง
ซอยกันซอยกัน
ซอยกันซอยกันให้เสี่ยบี้
โคราช
แล้วก็
เป็นขึ้นเสี่ยบี้เพิ่นก็ว่าไว้แล้วว่าขอให้ ขอให้ได้หมอลำก่อน
ขอให้ได้หมอลำก่อน
แล้วแต่หลวงพ่อ
ที่เหลือแล้วแต่หลวงพ่อยกถวายเลย
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็จัดให้หลวงพ่อล่ะ
เออ
เสี่ยบี้เสี่ยบี้รับมาเป็นเจ้าภาพหมอลำ
ก็ซ้ำไปเหตุง่ายหลวงพ่อน่ะ เจ้าภาพ รับเป็นเจ้าภาพจัดงานแต่ว่าเก็บได้เท่าไหร่จ่ายค่าหมอลำเบิดแล้ว
นะ
ยกถวายผ่านสู่
เออ
หลวงพ่อ
แม่น
ครับ ว่าสิเฮ็ดอยู่ ว่าสิเฮ็ดอยู่หลังปีใหม่ ให้งานลูกสาวเสร็จก่อน
อืม
ถ้างานลูกสาวเสร็จแล้วค่อย
เราจะได้ไม่ทับกัน
เดี๋ยวจะไปทับกัน ยังไงก็ขอให้งานลูกสาวเสร็จก่อน
มันจีคาราคาซังกับใจอันใดเป็นอะไร
แมน FC สิปวดหัว
ถ้าบุญนั่นถ้าบุญนี่มันหลายบุญผม
แล้วเราก็จะเชิญชวนด้วยเพราะว่าสาวน้อยเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคี
แม่ สาวน้อยเป็นเจ้าภาพ
สาวน้อยเป็นเจ้าภาพ เพราะว่าหลับปากหลวงปู่ไว้แล้ว
แล้วผ้าป่าแบบนี้ก็สิซุ่มเฮาก็สิร่วมกันผู้ละห้าละสิบผู้ละ
แมน
ผู้ใดมีหลายก็หลายยังเสียกันใช้สิก็สิซอยหลายเติบอยู่
เนาะ
เสียกันใช้ก็สิหลายเติบอยู่จักหมื่นผ้าป่าตั้งต้นไว้
ตั้งต้นตัวเจ้าตั้งต้น
ผมสิเป็นผู้ฟ้อนออกหน้ากองเหย้าดอก
ก็เป็นเฮ็ดบ้านคอยก่อน
บ้านเจ้ามีนาไหม
อันนี้มักกะลาไหม
อ๋อเหรอของคอยที่หลังติ
เจ้าที่หลังเหรอ
ก็ตั้งต้นซอยกันตัว
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งต้นซอยอยู่
นี่ก็สิตั้งคือกันล่ะ
อ่าบอกเขาก็ตั้งต้นร่วมกันนี่แหละ
อืม
เมื่อนั้นคอยได้เท่าไหร่เนาะสามหมื่นกว่าเฮ้ยเท่าไหร่วะเพื่อหาหมื่นวะ
แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อสิ
งานกฐิน
แมนงานที่หลวงพ่อน่ะจักหมื่นวะถามตู้หรูเด้อ
เออ
สามหมื่นหาหมื่นเนี่ย
ยี่สิบแปดมกรา
เมื่อวานไม่คุยเรื่องเห็ดบัตรอยู่ เขาเห็ดให้แล้ว
พระป่าลอยฟ้าเป็นคนสุดท้าย เรามีของรางวัลแจกเป็นคนสุดท้าย
เอาพี่น้องครับ ซอยกันตัว พี่น้องแฟนคลับ FC เอาปิดคลิปนะปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปเอาปิดคลิปครับปิดคลิป
อ่าคลิปนี้ไว้สมิสกอนพี่น้องพอกันไว้คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
บาย <laughs> ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ